ฟิล์ม รัฐภูมิเผยค่ารักษามหาศาลกับเรื่องสุดพีคจนมดดำโวยลั่น แฟนคลับแห่เป็นห่วงส่งกำลังใจให้กับฟิล์ม รัฐภูมิ หลังจากที่ทราบว่าเจ้าตัวนั้นป่วยโรคลิ้นหัวใจรั่วขั้นระยะสุดท้ายที่เป็นมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 64 ซึ่งตอนนี้จะตรวจร่างกายทุกเดือน และหมอตั้งไว้อยากให้ผ่าเดือนเมษายนปีหน้า เลือกผ่าแผลเล็กในประเทศ ถ้าเลือกผ่าแผลใหญ่ต้องบินไปต่างประเทศที่ไทยยังไม่มี ล่าสุดหนุ่มฟิล์มมาร่วมให้สัมภาษณ์ผ่านรายการแฉได้พูดถึงประเด็นการป่วยของตัวเอง เล่าถึงอาการที่เป็นพร้อมทั้งบอกว่าในขณะนี้ที่นั่งคุยกันลิ้นหัวใจก็ยังรั่วอยู่ตลอดเวลา และมีบางช่วงบางตอนพูดถึงค่ารักษา โดยมดดำถามว่าถ้าต้องบินไปผ่าแผลใหญ่ที่ต่างอเมริกาต้องเสียเท่าไหร่ ฟิล์มตอบว่าประมาณ 10 ล้าน ทางด้านพิธีกรถึงกับตะลึงร้องโอ้โห มดดำถามต่อว่าไม่ได้ทำประกันไว้หรอฟิล์มตอบว่าลืมทำพี่ งานนี้ถึงกับตกใจทั้งสตูทำเอามดดำบอกจะด่าก็ไม่รู้จะด่ายังไงดี สอนการเก็บออมนู่นนี่นั่นแต่ตัวเองไม่ทำประกัน โดยหนุ่มฟิล์มก็บอกตกใจเหมือนกันไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นแบบนี้ คิดว่าตัวเองแข็งแรงทำแต่งาน ถ้าพูดถึงราคารักษาในเมืองไทยก็แพงเหมือนกันอยู่ในหลักล้าน อย่างไรก็ตามทีมงาน SBB Daily ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มฟิล์มนะคะ